โอ้เด็ดเอาแต่อันนั้นมันพู
เออ วิธีการก็คือตอนนี้เนี่ยนี่นี่เอาเดี๋ยวเล่าให้ฟังใช่ไหมผักหวานนี้มันจะมีพี่เลี้ยงคือลำใหญ่คือลำใหญ่เนาะแล้วก็ตรงขึ้นมานี่ปีนี้นี่
จ้า
ปีนี้เนี่ยเริ่มโตนี่เริ่มโตนี่จากนี้ขึ้นมานี่
อือฮึ
จากสีเขียวนี่นะจากสีเขียว
อืม
จ้า
ยาวขึ้นมา อันนี้สำหรับปีนี้นะอันนี้ปีที่ผ่านมา
ปีเดียวอะครับ
เออสีขาวนี่คือปีกายนี้
อืม
ทีนี้การแต่งกิ่งก็คือว่ามันเฮาอยากให้กิ่งมันออกมาหลาย คือทรงพุ่มมะนาวนี่
อืม
เพราะว่าบ่อยากขึ้นต้นผักหวานเนาะ
อืม
มันมันสูงมันก็เสี่ยงอันตราย ก็เลยปีนี้ก็คือเด็ดยอด เด็ดยอดอันนี้เนาะเฮาก็นับขึ้นมาเด้การเด็ดยอดนี่ นับขึ้นมาสี่ห้าหกใบ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกใบ
อืม
เด็ดยอดมันคือสิเป็นตาตุ่มจังซี่ตาตุ่ม
อืม
ถ้าถ้าเฮาเด็ดจำถ้าเฮาเด็ดจำตาตุ่มมันจะออก ตาตุ่มออกมันจะเป็นแบบนี้นี่ตาตุ่มออก
อืมยอดมันก็จะป่งออก
อ๋อเป็นจั่งซี้เนาะ
ตัวนี้เออ
อืม
บาดนี้ถ้าเฮาอยากได้ยอดอีก ถ้าเฮาอยากได้ยอดอีกก็คือว่าปล่อยให้เขายาว แล้วก็เด็ดอีกก็นับขึ้นมาอีกจักสามสี่ห้าใบคือกัน
อืม โอ้
เด็ดยอดอีก
ต่อไปเรื่อยๆ
แม่นเออนี่ครับเป็นวิธีการจัดการให้
โอ้
อืมให้มันเป็นพุ่ม
มันมันบ่ต้องสูงหลาย ให้มันค่อยๆโตแล้วก็ไปสร้างลำ
อืม
ทีนี้เวลาเก็บเฮาก็สิย่างเก็บตามสบายเลย แล้วถ้าเฮาเด็ดแบบนี้มันจำลองธรรมชาติเหมือนด้วงมากัด หรือพี่เหลือมากัดเฮาก็บ่ต้องใช้เครื่องมือหนักที่จะเข้า
โอ้จำลอง
ที่เฮาจะต้องมาตัดแต่งมันนะนะเฮาตัดแต่งกิ่งเอาคือช่วงเล็กๆเนี่ยเฮาก็แต่งยอดไปก่อน อันนี้สมมติว่ามันกิ่งกระโดดหลายหนึ่งสองสามสี่ห้านี่เฮาก็นับออกมาพี่เฮาก็เด็ดไว้ เดี๋ยวเขา
อืม
อืม
จะจะแตกออกมาแบบนี้อีกนี่จะแตกออกมาแบบนี้อีก
โอ้ มือเด็ดเลยเนาะ
เออมือเด็ดออกมาเลยครับเอาละอยู่อยู่ในช่วงแต่งกิ่งส่วนนี้คือกันนี่ อันนี้สมมติว่าอันนี้คือโอเคแล้วเราไม่อยากไม่อยากได้ทรงพุ่มละเอากระเด็ดเลย การเด็ดยอดก็คือเด็ดจำคือคือเฮาพอแล้วนะกิ่งปริมาณมันหลายแล้วเฮาพอแล้ว
อืม
การเด็ดนี่ถ้าเราเด็ดแบบนี้เนี่ยอีกสิบกว่ามื้อหรือยี่สิบวันได้จังสิได้
อืม
แต่ถ้าการเด็ดนี่มีเทคนิคอีกก็คือเด็ดให้จำนี่
อืม
อืม
ให้จำ
มันกำลังเกิดมาใหม่
อีกสามมื้อเจอกัน
อ
ว้า
เออือีกสามมื้อก็เลยว่ามามาที่สวนน่ะจะเป็นเหมือนตอนแรกคือมาเรียนรู้การปลูกให้เป็นช่วงที่สองคือมามาแต่งทรงรูป
ม
มาแต่งกิ่งให้จำนวนมากคือคือยังไง แล้วตัวนี้เขาก็เก็บขายไปเลย
อ๋อ
มีออเดอร์มามื้อละ มื้อละโลสองโลเขาก็เก็บไปเรื่อยๆเออกรณีกิ่งแบบนี้เขาก็ยังสามารถเก็บยอดได้แบบนี้
อืม
ถอด
คือ
อืม
ใหม่อะ
มันยาวมันยาวเราเด็ดยอด
ถอดใหม่อะ